สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน นิโคลแมวพร้อมหน้าดินเนอร์ครอบครัวอบอุ่นวันสำคัญทิกเกอร์ลูกชายครอบครัวมาเจอกันพร้อมหน้าในวันสำคัญของลูกชายนิโคลเทเรลโพสต์ภาพพร้อมหน้าแมวจีรศักดิ์ปานพุ่มอดีตสามีและน้องทิกเกอร์ลูกชายจัดวันเกิดให้ลูกโดยมีครอบครัวและเพื่อนสนิทมาร่วมแบบเรียบง่ายอบอุ่นพร้อมแคปชั่นว่า Happy seventeenth Birthday Dinner with Family and Friends Hashtag เอช บี ดี Tigger Hashtag seven years old วันสำคัญวันเกิดครบรอบ สิบเจ็ด ปี ลูกชายโตเป็นหนุ่มหล่อมากเผยโมเมนต์อบอุ่นดีงามน้องทิกเกอร์นำพวงมาลัยมากราบคุณพ่อและคุณแม่ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับร่วมอวยพรวันเกิดทิกเกอร์เป็นจำนวนมากท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ